คัดมาละแต่ละตัวเปิดสอนเลยใครอยากขายออนไลน์เข้ามาเดี๋ยวจับมือทำให้การขายออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะสวยว่ามันคือทางรอดเลยจับเครื่องมือที่ถูกระเบิดยอดขายให้เราได้
สร้างยอดขายได้แล้วครับจากการขายของออนไลน์
สองร้อยยี่สิบหกล้านค่ะ
ใช้เวลากี่ปี
สองปีกับอีกสองเดือนค่ะที่นี่มีสอนตั้งแต่อนุบาลถึงมหาลัยออนไลน์หกเสาหลักค่ะมีการยิง ad Facebook นะคะมีการตัดแต่งภาพก็ Instagram แล้วก็มี TikTok Marketing
ต้องเสียตังค์กี่บาท
เก้าสิบแปด บาท
เก้าสิบแปด บาท
ต้นทุนค่าความไม่รู้ว่ามันแพงกว่าเยอะเข้ามาพิสูจน์ค่ะอะไรก็ตามที่คนทำได้อะคนก็ทำได้ นอกจากสวยจะดูแลคุณแม่ยังมีหลานที่อะค่ะเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสวยต้องช่วยดูแลเรื่องค่าเลี้ยงน้องด้วยเอาเงินเก็บจากงานประจำเปิดพับโต๊ะขายแซนด์วิชเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ต้นทุนที่เยอะตื่นก่อนเลยค่ะตีสามเพราะว่าถ้าเราตื่นสายวันนั้นเราจะทำแซนด์วิชได้น้อยบางที่เราก็ไปตั้งโต๊ะได้บางทีก็โดนเทศกิจจับก็วิ่งไม่ทันขายบนความลุ้นฝนจะตกไหมจะมีใครมาไล่ที่หรือเปล่าโอ้ยเรายืนนะคะขาล้าวเลยอะตื่นไม่ไหวก็ต้องลุกเพราะว่าถ้าไม่ลุกคือวันนั้นก็ไม่มีรายได้ละติดลบเลยดีกว่าทำไมชีวิตมันแย่มากคุณแม่เราอายุเจ็ดสิบเอาแซนด์วิชใส่ตะกร้าแล้วก็ไปเดินตามไปรถเมล์ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ไม่เหนื่อยหรอกขอให้แบบแซนด์วิชมันขายได้ก็ดีแล้วเกิดมาครั้งเดียวกูขอเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูล จนสวยมาเจอ The Icon Group เป็นโรงเรียนสอนทำออนไลน์คนไทยเนี่ยเล่น Facebook ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านคนต่อวันหูยตลาดใหญ่มากแล้วสวยก็ไปถามว่าถ้าแม่ค้าคนหนึ่งอ่ะอยากรวยบ้างอ่ะมาเรียนอ่ะคิดว่าจะทำได้ไหมแกบอกอะไรก็ตามที่คนทำได้อ่ะคนก็ทำได้บอกตัวเองเลยว่ากูต้องทำให้ได้ ที่เนี่ยเขาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพคัดมาละแต่ละตัวที่สำคัญเราไม่ต้องไปลงทุนเราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเราก็สามารถสร้างยอดขายมหาศาลได้มาเอาความรู้แล้วก็เอาไปขายเริ่มมียอดที่มากขึ้นสองปีพลิกชีวิตเลยค่ะ
สร้างยอดขายได้แล้วครับจากการขายของออนไลน์
สองร้อยยี่สิบหกล้านค่ะ
ใช้เวลากี่ปี
สองปีกับอีกสองเดือนค่ะ เปิดสอนเลยใครอยากขายออนไลน์เข้ามาเดี๋ยวจับมือทำให้การขายออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะสวยว่ามันคือทางรอดเลยจับเครื่องมือที่ถูกระเบิดยอดขายให้เราได้เลย
ต้องเสียตังค์กี่บาท
เก้าสิบแปด บาท
เก้าสิบแปด บาท
สวยจะสอนเกี่ยวกับ mindset ในการสร้างธุรกิจออนไลน์ก่อนว่าคุณต้องมีความเข้าใจแบบไหนผู้บริโภคเป็นยังไงจะขายอะไรที่นี่มีสอนตั้งแต่อนุบาลถึงมหาลัยออนไลน์หกเสาหลักค่ะมีการยิง ad Facebook นะคะมีการตัดแต่งภาพก็ Instagram แล้วก็มี TikTok Marketing จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกมันเสียเวลาต้นทุนค่าความไม่รู้ว่ามันแพงกว่าเยอะเขาจะได้ความรู้แบบ up to date เราจะไม่ได้จำจากตำรามาสอนอะไรที่เราไม่รู้ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่จริงหลายคนไม่มีสินค้าก็เลยมาขายสินค้าเดียวกับที่เราขายทำให้เรามียอดขายที่มากขึ้นปัจจุบันมีมากกว่า แปดพัน คนแล้วค่ะเข้ามาพิสูจน์ค่ะ เป้าหมายไม่ใช่แค่ตัวเราละแต่มองไปถึงคนที่เรารักด้วยแล้วคุณจะมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่เลยนะจงอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดแม่ค้าขายแซนด์วิชริมถนนคนหนึ่งทำได้คุณก็เป็นคนคนอย่างคุณก็ทำได้